รีวิว Sol Bar Cafe พรรคก้าวไกล เอ้ยพรรคประชาชนล่าสุดตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างไปดูกัน จะบอกว่าดาชอบที่นี่มากนะ มีโซนให้ถ่ายรูป เหมือนที่พวกเราเห็นในแถลงข่าวเลย แล้วก็เดินขึ้นมาประมาณ 2 ขั้นนะคะ ก็จะได้พบกับ Sol Bar และที่นี่นะไม่ได้มีเพียงแค่เครื่องดื่ม มีเบเกอรี่ด้วย ราคาย่อมเยามาก แล้วก็จะมีsignature เมนู ซึ่งก็แล้วแต่ช่วงนะคะ วันนี้ดาก็มากับครอบครัว และดาชอบโซนนี้มากเลยอัปเดตล่าสุด มีโซนให้ถ่ายภาพ เป็นแบบธีมอเวนเจอร์ นี่ดาสั่งเครื่องดื่มทั้งหมด 3 แก้วนะคะ แล้วก็มีโซนของที่ระลึกด้วยค่ะ เพื่อสนับสนุนพรรคประชาชน ที่นี่ก็ชิลๆนะคะ มีหลายโซนให้นั่งทำงานได้ เครื่องดื่มคือแบบฟินเวอร์ สั่งทั้งยักไหล่แล้วก็ไปต่อค่ะ เป็น signature เมนูที่ผสมทั้งกาแฟแล้วก็น้ำผลไม้ แล้วอยู่ๆวันนี้ก็อยากกินของหวานสั่งบราวนี่กรอบ แล้วก็ขนมปังเนย บอกเลยนะคะว่าฟินมากทั้งครอบครัวมีความสุขสุดๆ ใครสนใจก็มาเลยนะคะที่ Sol Bar รามคำแหง 42 มีที่จอดรถกว้างขวางมีหลายโซนให้นั่งเลยด้วยนะ ฝากกดติดตามแชร์ repost ด้วย